ช่วงนี้ ช่วงนี้โควิดเยอะ ไม่มีตังค์เอาโซฟาเก่าไป คิดถึงโซฟาเก่า ปวดตูดจังเลย เฮ้ออยากได้โซฟาจังเลยทำไงดีนะ แม่กับพ่อก็ไม่ซื้อทั้งที ทั้งทนนั่งปวดตูดอีกนานแค่ไหน ดูน้องเราสิต้องไปหลับบนแทมโพลีน
Go away.
ท้องเราน่าสงสารจังเลยบูดูนอนบนขนาดนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ อยากได้โซฟาจังเลยเฮ้ยนอนดีกว่า ปวดตัวมากเลยอยากได้โซฟานอนหลับก่อนดีกว่าเออเทวดาเอามาให้ โอ้สบายจริงโซฟาแบบนี้อยากได้มากเลย เล่นดีกว่า ฮะฝันไปเหรอเนี่ย ฮะคงไม่ได้หรอก ป๊าตอนนี้หนูนอนปวดตูดมากเลยหนูอยากได้โซฟาใหม่อ่ะ
หืม อืม อยากได้โซฟาใหม่ โอ้ยโซฟาเก่าเราเพิ่งขายไปเองอะลูก แล้วถ้าซื้อใหม่มันก็หลายบาทนะโซฟาสมัยเนี้ย โอ้เดี๋ยวเอางี้กันเดี๋ยวพ่อไปปรึกษาแม่ก่อนนะ ว่าแม่จะ อยากจะได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้แม่เพิ่งขายของเก่าไป แล้วมันแบบ มันราคาแพงอะลูกนะหนูต้องเข้าใจนะ ว่าตอนเนี้ยบ้านเราอะ เดือดร้อนเหมือนกันนะตั้งแต่มีโควิดอะเดือดร้อนเหมือนกันลูกแม่ขายของเก่าออกไปเยอะเลย รถมอเตอร์ไซค์ป้าบิ๊กไบค์แม่ยังแอบขายไปเลยอะ เข้าใจปะ เนี่ยแล้วล่าสุดอะจักรยานมาสเตอร์กำลังจะโดนนะ มาสเตอร์เก็บให้ดีนะจักรยานอะ
ครับ
โอ้ยกลุ้มใจ ลูกก็อยากได้โซฟาใหม่อีก ค่าเทอมก็เพิ่งจ่ายไป โซฟาตัวที่แล้วก็เพิ่งขายไปเนี่ย ใช้มาเจ็ดปีตัวนั้น เอ่อซื้อมาเก้าหมื่นขายไปได้แค่หมื่นหกเองแล้วก็ลูกก็อยากจะได้ตัวใหม่ทำไงดีเนี่ย อืมเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะ เฮ้ย แจ๊สโซฟาเซลนี่ว่า เมกะบางนาเหรอ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวชวนแม่ไปดูดีกว่า ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะจะได้เอามาให้เจ้าอ้วนกับเจ้าตัวเล็กมันนอน โอเคไปดูกัน
A few moments later.
มาแล้วมาสเตอร์โซฟามาส่งแล้ว
ว้าว ฝันเป็นจริงเหรอเนี่ย
ไหน
เวอร์ฝันเป็นจริงเหรอ ฝันเป็นจริงเหรอครับเนี่ย
ยังไง
เออฝันจริงๆเหรอ
ว้าว ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยมันเปิดไฟท้ายด้วยอะโคตรเจ๋ง
เจ๋งไหม อ่าดูดิโซฟาไง
ตาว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  โซฟา
สวัสดีครับ ครับวันนี้
มันเลย
น้องมาสเตอร์นะครับฝันที่เป็นจริงครับ
ว้าว
โซฟามาใหม่ครับผม โซฟามาส่งแล้วนี่ได้อะไร <laughs> พี่มีพี่หมีมาให้ด้วยเหรอเนี่ยตัวอะไรเนี่ยวัว
ว้า
มีวัวมาให้ด้วยมาสเตอร์ จักรยานหลบหน่อยครับ โซฟาตัวใหม่เรามาแล้ว
โคตรเจ๋ง
โรงงานเขาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย อ๋อบางปู
พระ
เอออย่าให้ไหนไหนเอามาโชว์ดิพี่มีอะไรให้
แย่
โชว์ขึ้นมาเอาโชว์หน้ามันมา
บัวบัว
วัวเป็นวัวใช่ไหม
ใช่เหมือนหมีแพนด้าเลย
เออ เมื่อกี้มาวินหลับไปอ่ะ ฝันเปล่าฝันว่าได้โซฟาใหม่ปะ
รถใหญ่มาก
ได้ฝันไหม ได้ฝันไหมลูก วินครับ
นี่มันโซฟาใหม่
อ๋อลงไม่ดีนะ อืมแกะแล้วตอนนี้แกะเรียบร้อยแล้วมาสเตอร์ ไอวินเมื่อกี้วินหลับอ่ะป้าไปสั่งโซฟามาให้อ่ะ
มาเว้น ตัวอะไรดู ตัวอะไรอ่ะ
มาวิน
เรียบร้อย โอ้สบายมาก
นุ่มไหม
นุ่มนุ่มนุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่งนะ
โอ้ ดูสิ เออจริงด้วยอ่ะมีสองตัว ตัวนี้เป็นตัวเจ๋งกว่าตัว ป๊าป๊าครับตัวที่สองเป็นตัวเจ๋งกว่า
อ่าตัวที่สองเนี่ยนั่งได้เยอะหน่อยนะลูก เออ
ว้าว
เอาไม่ต้องช่วยลูกไม่ต้องช่วย
โอ้โหโว้ โคตรใหญ่ ดีใจจังฝันเป็นจริงนี่นา
ฝันนี้
ฝันเป็นจริงแล้ว
นี่ป๊าป๊าพารีวิวนะนี่เป็นโซฟาแจ๊สนะครับผมรุ่นเจอรามี่ อันนี้ก็เป็นหนัง หนังบราซิลนะ
นี่ครับแล้วก็เขาแถมบัวมาให้ด้วย
ใช่เป็นสี dark grey นะครับผมก็ เข้ากับผ้าม่านเลยน้องมาวินยังไม่ยอมมานอนอ่ะน้องมาวินสงสัยชอบนอนที่แทมโพลีนไหนดูหน้าดิ โอ้ยแอบแอบอาย <laughs> นี่พี่มาสเตอร์เป็นไงนั่งสบายไหมครับ
สบายมาก
แล้วเขามีแถมอะไรมาให้นะ
มีวัวด้วย
เขามีวัวด้วยใช่ไหม
<laughs> นี่ครับเพิ่งหลดไปแล้ว
อ่าเนี่ยรุ่นนี้นะครับ ราคาตอนนี้ลดอยู่นะ เหลือประมาณ สี่หมื่น นิดๆนะครับผมเป็นหนังแท้บราซิลนะครับ
Okay.
แต่ถ้าเป็นตัวที่เป็นหนังไทยเนี่ยก็จะลดแล้วอยู่ประมาณสัก สามหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า เป็นไงเพื่อนๆ สบายไหมลูกสบายไหม
สบาย
ไหนน้องมาวินลองนั่งดิ อ่าแบ่งวัวให้น้องเลยดิ
เอาหนูไม่มีตุ๊กตา
ไม่เป็นไรแบ่งวัวให้น้องก่อน เออ นะครับโอ้งานดีมากนะฮะ นี่ของแจ๊สนะครับผม นี่ครับผม โอเคนะ ก็วางแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือพอสมควรนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ สบายมากตอนนี้
โอ้
โอ้ยนี่นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจโซฟาของแจ๊สนะครับ ก็ลองไปดูที่ช็อปที่ห้างเมกะบางนาได้นะครับ ในกรุงเทพแล้วก็เขาก็มีหลายห้างนะ จริงๆแล้วเราไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเลยนะ เพียงแต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราก็ใช้โซฟาของเขาเนี่ยเป็นในห้องนอนนะครับ ผม มีเป็นโซฟาเดี่ยวอ่ะ ก็นั่งสบายมากเลย ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นโซฟาตัวถัดไปก็จะซื้อของแจ๊สเนี่ยแหละ แล้วพอดีมันมีโปรโมชั่นอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็เลยไปจัดมาหนึ่งตัว นั่งสบายจริงๆ มันนุ่มมากเลยครับ คือตัวหนังบราซิลที่เรา สั่งเข้ามาตัวนี้หนังมันจะนุ่มและก็ลื่น พอใช้ไปนานๆมันจะขึ้นมันเป็นเงานะฮะ ส่วนถ้าเกิดเป็นหนังของไทยมันก็จะมีความ หยาบกว่านี้นิดหน่อยนะ แต่ก็พอใช้ได้นะครับในส่วนของหนังของไทย อ่าเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ของพวกเรานะ ก็ยังไงน้องมาเตอร์
ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ป๊าป๊ากับน้องมาเตอร์ขอตัวนอนโซฟาอันใหม่ก่อนนะ นะครับผม
แล้วก็แล้วก็ผมขอตัว ไป เล่นจักรยานกับเพื่อนก่อนนะครับ
ได้โอ้ยมาเตอร์ไม่ไหวแล้วป๊าไม่ไปเล่นละป๊านอนก่อนละ โอ้ยนุ่มจริงอ่ะมาเตอร์
อ้าว
เฮ้ยมันสบายมากเลยอ่ะ
พูด
bye bye เพื่อนๆไม่ไหวแล้วนอนก่อนเอ้ยพุงออก bye bye ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ